ตอนที่สามร้อยยี่สิบสอง ชื่อตอนว่าผู้ลี้ภัยหลี่เซียง แย่มาก หลี่เซียงทุบกำแพงวิหารศักดิ์สิทธิ์ด้วยความโกรธ ด้านนอก ปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณยังคงส่งเสียงคำรามอยู่ สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของมันเองอย่างยิ่ง ถ้ามันไม่สามารถฆ่าคนที่ทำร้ายมันได้ มันก็จะไม่หยุดจนกว่าจะทำสำเร็จ ตอนนี้มีร่างของคนเดินอยู่ภายในวิหารสี่คน พวกเขามีรูปร่างที่แตกต่างกันทั้งหมด คนที่เตี้ยที่สุดของกลุ่มพลันขมวดคิ้ว ราชาหลี่ จะไปกระตุ้นปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณได้อย่างไร หากเป็นเช่นนั้น เราจะเรียกเก็บเงินจากเจ้าเป็นสองเท่า หลี่เซียงพลันรู้สึกท้อแท้ เมื่อใดกันที่เขากระตุ้นปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นฮั่นหลางที่ทำ หลังจากที่เจอกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้แล้ว ก็ควรที่จะหนีออกไป เพื่อจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาอีกต่อไป แต่ฮั่นหลางกลับพยายามที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ แน่นอนว่ามันต้องโกรธมาก ตอนนี้ไม่เพียงแต่นักล่าจิตวิญญาณทั้งหมดของหลี่เซียงจะเสียชีวิต แต่เขาเองก็ยังตกอยู่ในอันตรายด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฮั่นหลางผู้ที่สร้างปัญหานี้ขึ้นมา ตอนนี้ทุกอย่างยุ่งเหยิงไปทั้งหมด ตกลงสองเท่าไม่มีปัญหา ตราบเท่าที่เจ้าสามารถฆ่าฮั่นหลางและเฟิงหวานโจ เงินไม่ใช่ปัญหา อีกทั้งฮั่นหลางยังมีสัตว์จิตวิญญาณระดับสูงสุด มันควรจะมีดวงตาสีเทาที่อ่อนกว่าดวงตาของปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณนิดหน่อย แต่มันก็เป็นเงินมหาศาล หลี่เซียงพันตอบออกไป นักสู้รูปร่างสูงพันส่ายหัวของเขา ราชาหลี่ มันอาจจะไม่ง่ายอย่างที่เจ้าอธิบายออกมา รวมทั้งยังมีปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณอยู่ที่ด้านนอก ตอนนี้เจ้ายังเพิ่มเฟิงหวานโจและสหายของฮั่นหลาง เพียงแค่สัตว์จิตวิญญาณดวงตาสีเทา ราคาของมันคงจะไม่ได้ทำให้พวกเราพอใจมากนัก หลี่เซียงพันยิ้มเยาะออกมา ไม่ต้องห่วง ปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณมีความแข็งแกร่ง แต่มันไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกันกับเฟิงหวานโจ ถ้าเฟิงหวานโจเกลียดข้าเข้ากระดูกดำ เขาพยายามเข้ามาในวิหารศักดิ์สิทธิ์ ฮั่นหลางจะต้องตามเฟิงหวานโจมาอย่างแน่นอน ในตอนนี้เราเพียงแค่ต้องกำจัดทั้งสองคนนี้ พร้อมกับเจ้าตาสีเทานั่น ดังนั้นพวกเจ้าทั้งสี่คนรวมกับความแข็งแกร่งที่ข้ามี เราสามารถทำมันได้ นักรบเอสเปอร์ทั้งสี่คนได้เปิดเผยรูปลักษณ์ของพวกเขาและข้อตกลงกัน และได้พยักหน้าตกลงกันอย่างเป็นทางการ นักรบร่างอ้วนยังคงกล่าวต่อไปว่า ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับเจ้าตาสีเทา เราจะยอมรับงานนี้ ราชาหลี่ไม่เพียงแต่เจ้าจะสูญเสียคนทั้งหมดไป จากการฆ่าของปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณ ถ้าพวกเราไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ล่วงหน้า มีเพียงแค่เจ้าคนเดียว ย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฟิงหวานโจ แต่ตอนนี้เฟิงหว่านโจเชื่อว่าเจ้าอยู่ในวิหารนี้คนเดียวอย่างแน่นอน ด้วยความเกลียดชังของเขาที่มีต่อเจ้า แน่นอนว่าเขาจะต้องตามมา นักรบที่เตี้ยที่สุดพลันกล่าวออกมาว่า ข้าได้ยินมาว่ามีสมบัติบางอย่างจากราชาเทพเจ้าที่ถูกทิ้งเอาไว้ จริงหรือไม่ สมบัติอะไร ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ หลี่เซียงปฏิเสธออกไป ชายทั้งสี่คนนี้เป็นมือสังหารที่เขาจ่ายออกไปด้วยค่าแรงที่สูงมาก เมื่อพิจารณาว่าเขามีนักล่าจิตวิญญาณหลายคนในจำนวนที่มากกว่ามือสังหาร แต่ไพ่ใบนี้ของหลี่เซียง แต่ไพ่ใบนี้ของหลี่เซียงได้ซ่อนเอาไว้เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อแผนการที่เขาวางเอาไว้ สำหรับเรื่องของสมบัติราชาเทพเจ้า หลี่เซียงไม่ต้องการแบ่งปันเรื่องนี้กับสี่คนนี้ เขาวางแผนที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเอง เมื่อสังหารโชคดีที่มีเจ้าตาสีเทาจิตวิญญาณตัวนั้นก็เพียงพอแล้ว สัตว์จิตวิญญาณถูกตัดสินด้วยสีของดวงตาของพวกมัน ยิ่งสีของม่านตาเข้มมากขึ้น ก็ยิ่งบ่งบอกถึงระดับความแข็งแกร่งของพวกมัน ไข่สีดำของฮั่นหลางเป็นดวงตาสีเทาหรือไม่ไม่มีใครรู้ แม้แต่ฮั่นหลางก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะเจ้าสัตว์ประหลาดในไข่สีดำนั้นยังคงซ่อนตัวอยู่ในเปลือกไข่ของมัน มันไม่อยากออกมา และไม่มีใครเห็นใบหน้าที่แท้จริงของมัน หลี่เซียงคาดเดาว่าไข่สีดำมีตาสีเทา และนั่นคือการเก็งกำไร เรดาร์การตรวจจับสัตว์จิตวิญญาณที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยราชาเทพเจ้า ได้ถูกนำมาใช้เพื่อสแกนสัตว์จิตวิญญาณในพื้นที่ และกำหนดระดับของพวกมัน มันขึ้นอยู่กับระดับความผันผวนของพลังจิตวิญญาณ ดัชนีเรดาร์ตรวจจับสัตว์จิตวิญญาณนี้ ตรวจพบว่าไข่สีดำมีดวงตาสีเทา และหลี่เซียงก็เชื่อเช่นนั้น หลี่เซียงพลันโบกมือ ตอนนี้พวกเจ้าไปหลบซ่อนตัวซะ ข้าคิดว่าไม่นานนัก เฟิงหวานโจและฮั่นหลางก็จะต้องเข้ามาที่นี่ เต้าเฟิงสามารถหลบหนีจากการติดตามของสัตว์จิตวิญญาณได้ ดูเหมือนว่าเขาจะยังคงมีไพ่ตายเก็บเอาไว้ และไม่ได้มอบให้กับข้าทั้งหมด แต่มันไม่สำคัญ อีกไม่นานของที่เป็นของเต้าเฟิงก็จะกลายเป็นของข้าทั้งหมด มือสังหารทั้งสี่คนได้ก้าวถอยหลังออกไปอย่างเงียบๆ และคนที่เตี้ยที่สุดก็หัวเราะและพูดออกมาว่า เทคนิคการพูดนี้เป็นของพวกเรา โดยไม่ลังเล ฮั่นหลางและเฟิงหวานโจได้ตัดสินใจที่จะดำเนินการในทันที ใช้เทคนิคของลั่วอิง กลุ่มของฮั่นหลางทั้งสี่คนสามารถเข้าสู่พีระมิดได้ ปีศาจหลายสัตว์จิตวิญญาณได้รับความเดือดดาล มันเดินวนรอบพีระมิดและส่งเสียงร้องดังออกมา หลังจากใช้ความสามารถพิฆาตวิญญาณออกไปหนึ่งครั้ง ปีศาจหลายสัตว์จิตวิญญาณก็ดูเหนื่อยล้า แต่มันก็ยังคงต้องการที่จะแก้แค้น ปกติเทคนิคการต่อสู้พิฆาตวิญญาณไม่สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับสัตว์ระดับล่างหรือว่าสัตว์อายุน้อย ไม่เพียงแต่ความเสียหายที่มีจำกัดเท่านั้น พวกมันอาจจะเสียชีวิตหลังจากที่ใช้พิฆาตวิญญาณ ฉะนั้นสำหรับสัตว์ที่มีจิตวิญญาณระดับสูงที่โตเต็มวัยเช่นปีศาจหลายสัตว์จิตวิญญาณ พวกมันสามารถอยู่รอดได้หลังจากใช้เทคนิคพิฆาตวิญญาณ ตามตำนานของสัตว์จิตวิญญาณที่อยู่ในชั้นสูงสุดที่แท้จริง สามารถใช้พิฆาตวิญญาณได้สามครั้ง และจะไม่ตาย แต่ต้องเป็นสัตว์จิตวิญญาณชั้นสูงที่มีตาสีดำ ถ้าดวงตาทั้งสองข้างของปีศาจร้ายสัตว์จิตวิญญาณไม่ได้มีสีที่เข้มข้นที่สุด มันจะเปิดใช้งานได้อย่างมากสุดเพียงแค่สองครั้ง ฮันหลางเดินเข้าไปในวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ราชาเทพเจ้าได้ทิ้งเอาไว้ ด้านนอกของวิหารเป็นโครงสร้างเพชร แต่ถูกฝังไว้ด้วยหินสีดำ พร้อมด้วยหินที่เรืองแสงจำนวนมาก ซึ่งทำให้พีระมิดส่องแสงสว่าง โครงสร้างยอดแหลมสุดพันตั้งตระหง่านให้ความรู้สึกของการกดขี่ สำหรับคนที่อยู่ภายในจะรู้สึกถึงความอ่อนโยนโดยไม่รู้ตัว ห้องโถงกว้างใหญ่ถูกล้อมรอบไปด้วยหินสีดำ หลี่เซียงพันยืนอยู่ใกล้กับเสากลางที่อยู่ท้ายห้องโถงเพียงลำพัง แต่ไม่ได้ดูเหมือนว่าเขาหวาดกลัวเฟิงหวันโจและฮั่นหลางแต่อย่างใด หลี่เซียงพันยิ้มออกมา อาจารย์ ข้าคิดว่าท่านตายไปแล้วซะอีก ต่อจากนี้อย่าเรียกข้าว่าอาจารย์ เฟิงหวันโจพันตอบกลับไปอย่างจริงจัง เมื่อคิดให้ดี ข้าเป็นคนอุ้มชูเจ้าขึ้นมา ดูแลเจ้าเช่นเดียวกับลูกชายของข้า และเกราะป้องกันตัวที่เจ้าสวมใส่ รวมถึงตำแหน่งสิทธิ์ขาดในฐานะราชา ทั้งหมดเป็นข้ามอบให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับไม่สนใจในช่วงเวลาเก่าๆ วางแผนชั่วร้าย ไม่เพียงแต่ต้องการฆ่าข้าเท่านั้น แต่ยังฆ่าพี่น้องสามคนของเจ้าด้วย พวกเขาบูชาเจ้าในฐานะพี่ชายคนโตที่โตมาด้วยกัน เจ้าเป็นแรงบันดาลใจมากที่สุดให้กับพวกเขา แต่เจ้ากลับทำ หลี่เซียงพันยิ้มเยาะเย้ยออกมา หากพูดถึงความหมายของสิ่งชั่วร้าย อะไรคือสิ่งที่ชั่วร้ายกว่ากัน ข้าฆ่าลูกโง่ทั้งสามคนของเจ้า หรือการที่เจ้าฆ่าพ่อแม่ของข้า เฟิงหวานโจพันตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยิน แววตาที่เจ็บปวดปันฉายชัดออกมาจากดวงตาของเขา เขาส่ายหัว สิ่งต่างๆ ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ข้าใกล้ชิดกับพ่อแม่ของเจ้ามาก ข้าไม่ได้ฆ่าพวกเขา หลี่เซียงพันตอบออกไปอย่างเย็นชาว่า ทุกคนรู้ว่าเจ้ามีฉายาว่าคนบ้า ถ้าไม่ใช่เจ้า แสดงเรื่องตลกที่บ้าคลั่งของเจ้า จนก่อให้เกิดปัญหา การล่าจิตวิญญาณจะล้มเหลวได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าไปกระตุ้นสัตว์จิตวิญญาณ พ่อแม่ของข้าจะตายได้อย่างไร เจ้าเลี้ยงดูข้ามา ไม่ใช่เพราะความเมตตา แต่เป็นเพราะความละอายต่อความผิดของเจ้า เจ้ารู้สึกว่าเจ้าจะได้รับการยกโทษจากพ่อแม่ของข้า แต่ข้าไม่จำเป็นต้องใส่ใจเจ้า ข้าจะบอกอะไรให้ ความจริงแล้ว ไม่เพียงแต่ลูกชายทั้งสามคนของเจ้าที่ถูกข้าจัดการ ภรรยาอ้วนของเจ้าก็ตายเพราะข้า ข้าวางยาพิษกบที่ช่วยให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ในชายามเช้าของเธอ ทีละนิด ทีละนิด มันตรวจไม่พบ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะส่งผลต่อหัวใจของภรรยาเจ้า เธอไม่เหมือนเจ้า ไม่มีพลังอำนาจในการปกป้องร่างกายของเธอ ดังนั้นเธอจะต้องทุกข์ทรมานจนตาย ข้าจำได้ว่าเธอเจ็บปวดขนาดไหน ขณะที่เธอกำลังจะตาย เจ้าก็อยู่ที่นั่น หยุด มันมากเกินไปแล้ว เฟิงหวานโจคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ภรรยาของข้าดูแลเจ้าเสมือนกับลูกชายของเธอเอง แต่ข้าไม่เคยคิดว่าพวกเจ้าสองคนเป็นพ่อแม่ของข้า หลี่เซียงมันตะโกนออกไป ข้าไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจจากเจ้า เจ้าเป็นฆาตกร ข้าต้องการแก้แค้นให้กับตระกูลของข้า เฟิงหวานโจพลันรู้สึกราวกับว่าเขาโดนฟ้าผ่าและดูเหมือนกับจะมีอายุเพิ่มมากขึ้นในพริบตา โอ้ บาปอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะเฟิงหวานโจได้ส่งเสริมหลี่เซียงในโลกแห่งรังผึ้งที่มืดมิดนี้ มันก็ไม่มีทางใดที่เขาจะมีชีวิตรอดมาได้จนถึงวันนี้ มันเปิดโอกาสให้เขาแหวงกัดจนได้ เช่นเดียวกับการเลี้ยงงูพิษ คิดถึงความตายอันน่าเศร้าของภรรยาข้า จากคนที่เคยมีสุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักประมาณ สองร้อย ปอนด์ จนลดลงเหลือ หกสิบ ปอนด์ เมื่อตอนที่เธอเสียชีวิต ความโหดร้ายและความเจ็บปวดที่เธอได้รับ และต้องทุกข์ทรมาน และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะหลี่เซียง บุตรทั้งสามคน เมื่อเฟิงหวานโจตัดสินใจที่จะมอบตำแหน่งราชาให้กับหลี่เซียง ทั้งสามคนต่างก็มีความสุขกับพี่ชายของพวกเขา ในสายตาของพวกเขา หลี่เซียงเป็นพี่ชายที่เกี่ยวข้องทางสายเลือด แต่ในท้ายที่สุด พวกเขาทั้งหมดต่างก็เสียชีวิตลง โดยฝีมือของหลี่เซียง ราคาที่ต้องจ่ายออกไปสำหรับการเลี้ยงงูพิษ เป็นบ้านที่แตกสลายขาด ไม่มีสมาชิกในครอบครัวที่เหลือรอด ดวงตาทั้งสองข้างของเฟิงหวานโจพันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และน้ำตาแห่งความเสียใจ บุ่ม ฮั่นหลางได้ยินจนพอแล้ว เห็นได้ชัดว่าหลี่เซียงเป็นคนที่มีแผนการ ไม่เพียงแต่เขาต้องการชีวิตของเฟิงหวานโจเท่านั้น แต่เขายังทำลายจิตใจของเขาอีกด้วย หลี่เซียงได้เปิดเผยความลับที่ไม่สามารถกล่าวออกมาได้ในตอนนี้ จึงเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดี สำหรับคนที่ไม่มีหัวใจ วิธีที่ดีที่สุดคือการปล่อยให้เขาไหลซึ่งหัวใจไปตลอดกาล เขตแดนสิ้นสลาย เปิด ฮั่นหลางมันกระโดดขึ้นไปข้างหน้า พร้อมกับตวัดดาบของเขาออกไป เมื่อเทียบกับสัตว์จิตวิญญาณ เขตแดนสิ้นสลายอาจไม่เหมาะที่จะเปิดใช้งาน แต่สำหรับศัตรูที่เป็นมนุษย์ เขตแดนสิ้นสลายสามารถทำงานได้เสมอ ในระดับเดียวกันหรือว่าต่ำกว่า ไม่มีนักรบเอสเปอร์คนไหนที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฮั่นหลาง บุ่ม ในขณะเดียวกันกับที่ฮั่นหลางขยับตัว ร่างเงาสีเงาก็ได้ปรากฏขึ้น ที่หลี่เซียงกำลังยืนอยู่ มันเป็นฝีมือสังหารที่ซ่อนอยู่ และในเวลาเดียวกัน ปากของหลี่เซียงก็พลันยกขึ้นแปลกๆ ไม่สามารถบอกได้ว่าฮั่นหลางคำนวณผิด เพราะเห็นได้ชัดว่าหลี่เซียงเดินเข้าไปในวิหารแห่งนี้เพียงลำพัง เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าหลี่เซียงเป็นคนที่มีแผนการร้ายกาจ แม้กระทั่งวางมือสังหารให้ซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนี้ภายในวิหารศักดิ์สิทธิ์นี่ คนเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา แต่เป็นมือสังหารที่เป็นมืออาชีพที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เขตแดนสิ้นสลายของฮั่นหลางได้เปิดขึ้น และพลังพิเศษทั้งหมดก็ถูกลิบเลือนออกไป เหล่ามือสังหารปรับความคิดของพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ถ้าพวกเขาไม่สามารถใช้พลังพิเศษของพวกเขาได้ พวกเขาก็จะต้องต่อสู้ด้วยกำปั้นของพวกเขา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่แค่มือสังหาร แต่เป็นมือสังหารที่ยอดเยี่ยมมาก ในเวลานี้ฮั่นหลางได้พุ่งออกไปครึ่งทาง และไม่มีทางถอยกลับมา ในปรัชญาของการต่อสู้ของฮั่นหลาง ไม่มีสิ่งใดที่เป็นการหนีเพื่อเอาตัวรอด ต่อต้านศัตรูคนหนึ่งงั้นหรือ ต่อสู้อย่างดุเดือด ต่อต้านศัตรูห้าคนงั้นหรือ ต่อสู้อย่างอุกอาจ เข้ามา ฮั่นหลางร้องคำราม โบกหนวดดาวมฤตยูที่บินในมือของเขาออกไป ด้วยพลังที่มากขึ้น หนึ่งต่อห้า เริ่มต่อสู้